万物皆无光，只有你的眼明亮。
แค่พูดขอบคุณเฉยๆเองเหรอ จะเอาเลือดของข้าไป ไม่ใช่ว่าควรจะเอาเลือดมาแลกด้วยเลือดหรอกเหรอ ให้ข้าดูดเลือดได้ไหม
ท่านอาจารย์โปรดรับไว้
ติดไว้ก่อนแล้วกัน อย่าเบี้ยวล่ะ
ฮะมิกล้ามิกล้า
หากเพียงแค่เล่นสนุกไปเรื่อยฝีมือระดับนี้ก็ถือว่าเพียงพอแต่ถ้าอยากสังหารคน อาจต้องโหดร้ายกว่านี้
เดิมทีนี่ก็คืออาวุธเอาไว้สังหารคนข้าคิดว่าจะเอายาพิษมาป้ายไว้บนธนูคันนี้เพียงแค่ยิงออกไปมีแต่ตายไม่มีรอด
ยินดีด้วย เจ้าสำเร็จวิชาแล้ว
ข้าสำเร็จวิชาแล้วเหรอ
พลังวิเศษของเจ้าอ่อนด้อยเรียนวิชาธนูได้ถึงขั้นนี้ก็ถือว่าถึงขีดจำกัดแล้วตั้งแต่วันนี้ไป เจ้าไม่จำเป็นต้องมาเรียนวิชาธนูกับข้า เป็นอะไร อะไรอาวรณ์อาจารย์อย่างข้าเลย
ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาธนูให้ข้า
วิชาธนูนี้เป็นเคล็ดวิชาลับของตระกูลฝางเฟิง มอบให้เจ้าข้าก็ไม่เสียดาย ก่อนหน้าเคยบอกกับเจ้า ข้าสอนให้เจ้ายิงธนู เจ้าไปเที่ยวเล่นกับข้า ที่ข้าทุ่มเทไป มีเพียงแค่เวลาเท่านั้น และสิ่งที่เจ้าสามารถชดเชยได้ก็คือเวลา ถือเป็นการแลกเปลี่ยนที่ยุติธรรม
แต่ละเรื่องคิดคำนวณอย่างละเอียดชัดเจนเช่นนี้ช่างไม่ยอมเสียเปรียบเลยสักนิดจริงๆ
หรือว่าเจ้าอยากจะเอาเปรียบข้าเหรอ
ฮะ เจ้ามีหัวตั้งเก้าหัว ข้าเอาเปรียบเจ้าไม่ได้หรอก สามารถแลกเปลี่ยนกันอย่างยุติธรรมก็ถือว่าไม่เลวแล้ว
รู้แล้วก็ดี ข้ายังมีธุระ ต้องขอตัวก่อน
红尘旧曲一处处，是恋慕，是自苦。柔情深许一声声，是剑雨，是金骨，心若浮屠一幕幕，是来路，是归途，冥死玄武，一步步是天。